อ่ะพี่เพิ่งกลับมาจาก LA
ครับผม
เป็นไงฮะแฟชั่นโชว์
ไป LA ก็สนุกดีครับ ก็เป็นอีกโชว์หนึ่งของทาง Balenciaga ครับผม แล้วก็พี่ว่าจริงๆมันก็เป็นแบบเหมือนประสบการณ์ใหม่ๆของพี่ด้วย เพราะว่าถือว่าเป็นครั้งแรกด้วยที่พี่ไป LA นะครับผม แล้วก็มันได้อีก vibe หนึ่งเพราะปกติเราก็จะไปเจอกันที่แบบปารีสอะไรอย่างเงี้ยตลอด ครั้งนี้ก็เป็นที่ LA
โดนตัวไม่ได้แล้วฮะ
ยังไง
เขาเป็น World Mega Star ไปแล้ว
Don't touch my hair
World Mega Star นะครับผม
พี่แพรบอก
เออ พี่เป็นไงบ้างตรงช่วงพีไปได้เห็นไหม
อะไรนะฮะ
ได้เห็นไหม
ก็
ที่บ้านเชื้อชายของเขาไหม
เห็น เขาก็ลงรูปลงอะไรแล้วก็เห็นตามสื่อเหมือนที่
มีชุดไหนบ้าง
อ่า
เห็นเลยหัวสีชมพูมาเลย เดินต้นปาล์มต้นอะไรแบบเต็มไปหมดนะ ใช่ไหม
พูดกว้างๆมาก
<laughs> เห็นแน่เห็นแล้วก็นั่งแล้วก็มันร้อนๆใช่ไหมแดดแรงๆ
ร้อนๆร้อนๆ
ใช่ ใช่ก็
ร้อนๆเลย
ดีใจเพราะว่าเขาก็ชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ยกับทาง Balenciaga ก็รู้สึกว่าเขาก็ดูเหมาะแล้วก็เขาไม่ได้ไปทำอะไรที่เขา happy อะไรเงี้ยก็ดีใจแล้วก็ติดตาม support อยู่ห่างๆเหมือนกับทุกๆคนนะผม
อ่ะพี่ได้แรงบันดาลใจมาบ้างกับการแฟชั่นโชว์ครั้งนี้
ก็รู้สึกว่าได้อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับผมด้วย mood and tone ที่มันเป็น LA ด้วยก็ทำให้เราได้เห็นแบบอีกมิติหนึ่งละกันของเสื้อผ้าของ Balenciaga แล้วก็คอลเลกชันใหม่ที่เพิ่งเดินไปเนี่ยก็รู้สึกว่าก็มีอะไรแบบว่าเป็น casual wear ที่ทุกคนจะได้เห็นแบบเยอะขึ้น แล้วก็มีความเป็นสปอร์ตขึ้นมาด้วย
ล่าสุดที่ประกาศ fan meet ที่มาเก๊า
ครับ ที่มาเก๊า
ยังไงฮะ fan meet นี้
ก็เป็นอีก fan meeting หนึ่งครับผมก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ละกันให้เราไปเจอกันที่มาเก๊า
อันนี้แค่แบบที่แรกไหมฮะหรือว่ามีแผนอีกหลาย ๆ ประเทศ
ก็ที่จริงเราจะมี phase หลาย ๆ phase ที่ผ่านมาแล้วครับผมไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์เมืองอื่น ๆ ด้วยอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่มาเก๊าครับผม
เตรียมโชว์เตรียมอะไรยังไงไว้บ้างล่ะฮะ
ก็จริงๆเราก็จะมีพอเป็น fan meet แล้วก็จะมีทั้ง part ที่มันเป็น part โชว์ part พูดคุยหรือว่า part benefit อะไรเงี้ยเราก็พยายามจะlocalize โชว์ของเราว่าเวลาเราไปที่ไหนเราอยากจะรู้ว่าแฟนๆในแต่ละที่เนี่ยเขามีความชอบยังไงมีวัฒนธรรมยังไงอะไรเงี้ยเราก็
แล้วเธอชอบอะไร
ฮะ
เธอชอบอะไร
ชอบอะไร
ชอบเธอตอบดิชอบเธอ
ตอบดิ
ชอบเธอชอบเธอชอบ
M Mall M Lifestore บางกะปิ ชอบมากที่เนี่ยมาครั้งแรกตั้งแต่เขา renovate ชอบทุกอย่างเลยอ่ะสวยจริงๆนี่อยู่หน้าโรงหนังนี่อยากเข้าไปดูโรงหนังเลยเนี่ยดูหนังเลยเนี่ย
เออ
เออ
เปลี่ยนเรื่องไปเลย
เพราะในแต่ละ fan meet ของประเทศอะมันจะมีสิ่งหนึ่งที่เราต้องเสียน้ำตาตลอดเวลาตรงนี้มันเป็นยังไงบ้างมันเป็น moment ยังไง
เลิกแล้วคนเสียน้ำตาอะไรพี่
จะไม่มีคนร้องไห้อีกแล้วเหรอ
มันหมดยุคไปแล้ว New Year New Me
จริงๆพอไปไงใครจะเริ่มก่อน
ไม่ร้องแล้วพี่จะไม่ร้องไห้แล้ว
เขาร้องก่อนตลอด
พอกัน
วันนี้ผมก็แทบจะร้องไห้
ไม่เถียงด้วย
เพราะอะไร
ให้กับความสวยงามของ M Life Store บางกะปิมันแบบน้ำตาแบบ
น้ำตาปริ่ม
แต่ fan meet จัดที่ต่างประเทศก็เยอะแล้วที่ไทยที่เพื่อนกันเนี่ยยังไม่มีเลยอ่ะ
เออยังไม่เห็นเลยนะ
ก็ที่จริงก็จะมี plan ครับผมก็สามารถรอติดตามได้ทางโซเชียลมีเดียของพวกเราสองคนครับ
มี plan อะไร
ฮะ plan หลายๆอย่าง
นานไหมอีกนานไหม
จริงๆมันยังติดคิวอยู่มาติดที่คิวใคร
เออ
ติดที่คิวฮอ
อ๋อไม่ว่า
อ๋อไม่ว่างเหรอ
อยู่ที่สบายใจแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่คิวเรา
แรงมาก
เรานะ
ติดคิวฮอ
พี่คิดสบายใจแล้วเออ
แรงมาก แต่นี่เรื่องจริง
เออ
เรื่องจริง
แต่น่าจะได้เห็นกันใช่ไหมปีหน้า
อยู่ที่ฮอลล์ครับผม
อยู่ที่ฮอครับเขาจะมีเวลาให้พี่หรือเปล่า
อ่า
แสดงว่าฮอที่พูดถึงคือ Impact ใช่ไหมมันต้องใหญ่ขนาดนั้น
อาจจะเป็นอุ๊ย
ราชมัง
อุ้ย
ราชมังเลย
เลย
เออถ้าพูดทั้งทีราชมังเลย
เราจะปิดสยามประเทศ
พีพีรู้สึกไงถ้าแบบว่าพีพีเท่ากับคนไทยพูดไป
พูดไปเรื่อย
แฮชแท็กในของเราอ่ะ
ไม่คือเราก็ต้องหนี spoil ไง เราจะปิดสยามประเทศ
เออ
ครับผม
แต่ล่าสุดที่หลายๆคนรออยู่งานแสด
อ่า
งปีหน้าที่พี่บอกว่าจะต้องมีผลงานการแสดงแล้วล่ะปีหน้า
ครับถามบิวกิ้น
ทำอีกที
อ้าวเขาถามงานพีพี
ก็ถามบิวกิ้นให้บิวกิ้นตอบ
พีพีนี่เขาแบบ คิดว่าเขาน่าจะมีงานแสดงใช่ไหมปีหน้าเขาก็เต็มตรงเต็มตัวนะเมื่อกี้อยู่บนห้องเขาถามว่าจะไปเรียน
เออ
acting เพิ่มจะแบบอะไรอย่างงี้นะเขาแบบเต็มตัวดีนะ
มั่วเปล่า
มั่ว
แต่หลายคนลุ้
ยอมรับเลยเหรอ
นว่าคนที่หลายๆคนคิดถึงอยากจะให้มาคู่กันอีกอาจจะเป็นบิวกิ้นหรือเปล่า
ใช่เหรอ
ใช่เปล่า
ใช่เปล่า
เธอจะยอมมาเล่นด้วยเขาจะยอมมาเล่นด้วยเหรอพี่
เขาเล่นตัวเหรอเขาเล่นตัวเหรอ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนี้เขาเป็นแบบเมกะสตาร์
โอ้ ไอ้
ฮะ เล่นถ้าเล่นอยู่แล้วถ้าพีพีเขาเอ่ยปากชวนเขาไม่เคยเอ่ยปากชวนผมเลย
อ่า
ชวนฉันสิ
ช่วยเลยช่วยตอนนี้เลย
ไปเล่นหนังด้วยกันปะ
ได้อยู่แล้ว
แค่นี้เลยเหรอ
แค่นี้เลยง่ายมาก
แค่นี้เลย ก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับผมไม่อยากหลุด spoil ไงเดี๋ยวจะไม่สนุกกัน
เออ
แต่จะเป็นซีรีส์เป็นละครหรือเป็นหนังเอาจริงๆแล้ว
เขาชวนเล่นหนังอยู่เมื่อกี้
เป็น
เดี๋ยวกล้องแพนมาทางนี้นะฮะ
ตามตัวเลือกรัก เป็นงานแสดงนั่นแหละครับผมเป็นงานแสดงเดี๋ยวรูปแบบไหนก็เดี๋ยวรอติดตาม
อ๋อ
ใช่
ก็แสดงอยู่ตลอดเวลา
ตอนนี้ก็ทำการแสดงอยู่
อ่ะแล้วไงแล้วที่เขาบอกว่าพีพีเท่ากับคนไทยพูดไปเรื่อยนี่คือ
เรารู้สึกไงบ้างกับแฮชแท็กนี้
เราเป็นไงบ้าง
คนไทย
ก่อนหน้านี้เราเป็นพีพีชนะเลิศโครงการชนะเลิศตอนนี้เรามาเป็นพีพีเท่ากับคน
เออ
คนไทยพูดไปเรื่อย
ไทยพูดเลย
เออ
ก็อย่างที่บอกไปเหมือนเดิมว่าแบบอยากให้ทุกคน happy มากกว่าครับผมก็แบบบางทีก็พูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างอะไรเงี้ยก็แบบพยายามตอบไป อะไรนะครับ
เออ จะไม่ลดกัน
ไม่ลด
เราไปเรื่อย
เออ เราจะไปให้สุด
เราจะไปให้สุด
เออ
ไม่งั้นถามคนข้างๆผู้ฟังเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้างคะ
อะไรนะฮะ
ในแต่ละ
เหมือนพี่เลยครับ พี่รู้สึกไงก็คล้ายๆกัน
อย่างกิ้นเองมีห้ามเขาบ้างไหมเวลาเขาพูดแบบไปเรื่อยๆอะไรอ่ะ
เขาพูดไปเรื่อย
โอ้ยไม่มีใครห้ามเขาได้หรอครับพี่ พีพีเขาแบบเป็น World Mega Star ใครจะไปห้ามเขาได้ล่ะ
นั่นคือช่วงอะไรน่ะอันนี้เป็น mega star เป็น world mega star
World Mega Star
หรือว่าเวลาขัดแล้วเขาจะแบบว่ายังไงมาหรือว่ายังไง
ก็ไม่ค่อยขัดแล้วเขามีความสุขเวลาที่เขาแบบได้แบบนั่นนี่นี่นั่นเลยของเขาอะไรเงี้ยแต่เขาก็แบบ
เล่นเล่นไง
รู้ว่าเขาผู้เล่นเขาก็ ก็มีความสุขก็ดีแล้วครับผมใช่
สุดท้ายแล้วพี่พีรู้สึกไงเวลาเราพูดหลายคนรู้สึกว่าชื่นชอบแล้วมันก็เป็นมีม
คนชื่นชอบความเป็น
ขอบคุณครับขอบคุณมากกว่าที่แบบเหมือนเราแบบ ในความพูดไปเรื่องของเราคนก็ยังแบบว่าให้ความเอ็นด
ยิ้มยิ้ม
ู อะไรอย่างเงี้ยให้แบบว่าเหมือนเราก็ได้ส่งความสุขให้แบบพี่ๆทุกคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าปีหน้าจะไม่พูดไปเรื่อยแล้ว
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าตอนนี้ไงพูดไปเรื่อย
เปลี่ยนแล้ว New Year New Me
เนี่ยคือพูดไปเรื่อยว่าปีหน้าจะไม่พูดไปเรื่อย เนี่ยพูดไปเรื่อยอยู่เนี่ยใช่
เขาพูดไปเรื่อยๆอยู่
ด้วยแบบจะเป็น New Year New Me แล้ว ปีหน้าพี่จะมาในมาดแบบสุขุม
อ่า
รู้ไหมว่าปีหน้ามันคือเดือนหน้าแล้วนะ
ยังไงยังไงยังไง
พูดในเชิงวิชาการเท่านั้นนะครับนี่
อ่ะเรียบร้อย
อืม
New Year ปีหน้าก็ที่ได้ข่าวว่ามีจะปล่อยเพลงใหม่เหมือนกันของพี่
ใช่ครับก็จะเป็นในต้นปีหน้าครับผมก็เดี๋ยวรอติดตาม
จะมายังไงครับเพลงใหม่นี้
เคยฟังยังเคยฟังมาแล้วนิดนึง
ฟังแล้วด้วย
เคยฟังเมโลดี้ยังไม่เคยฟังเนื้อ ใช่ ก็ผมว่ามันเป็นภาพใหม่ของพีพีดีนะเพลงนี้รู้สึกว่าเขาได้มาทำอะไรที่แบบ ผมมันรู้สึกว่ามันเหมาะกับเขาเวลาเห็นภาพนี้เขาผมในฐานะคนดูผมรู้สึกว่ามันว้าวเลย ก็รอดูครับผม
ยังเป็นโปรดิว
แล้วพระเอก MV คือคนนี้ไหมพระเอก
อะไรนะครับ
พระเอก MV
MV คือคนนี้ไหม
ยังเหลืออยู่นะ
เขาเป็น A-list เอเชีย
อีกแล้ว
สถาปนาอีกแล้ว เปลี่ยนตำแหน่งอีกแล้ว
เปลี่ยนแล้วนี่คือ A-list ของเอเชียพี่เขาจะมาเล่นให้หนูหรอ
เออ
เราไม่กัดเออไม่กัด
เออ
เดี๋ยวเขาคิดค่าตัวมา50 ล้านดอลลาร์อย่างเงี้ยทำยังไง
เออ โอ้ยถ้ามีคนแบบจ้างผมเท่านั้นรีบติดต่อมาเลยนะฮะ ผมจะ
เออเอาเถอะ
โอเคเรียบร้อยขอบคุณ
เอาเถอะ
ขอบคุณนะขอบคุณนะ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้อะไรกันเนี่ยวันนี้
ได้